สวัสดีครับผม เพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ช่างเทนกว่าพระ จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวพระธาตุดอยตุงนะครับผม เรียกว่าเป็น ตำหนักพระธาตุดอยตุง ซึ่งสถานที่แห่งนี้ ตั้งอยู่ที่ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับผม ซึ่งสถานที่นี้ก็คือว่าเป็นสถานที่ จะอยู่บนภูเขานะครับผม กว่าจะมาถึงที่นี่เราใช้เวลาเดินทาง ข้ามภูเขาประมาณ 10 ถึง 20 ลูกครับผม ถามว่าการเดินทางครั้งนี้ ก็เหนื่อยแล้วก็เสี่ยงหนทางนี่ รถเลี้ยวเคี้ยวโค้งพอสมควรนะครับผม แต่ก็เรามาถึงจุดหมายโดยปลอดภัยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ ไปเที่ยว เดินดูพระธาตุ ด้านใน นะครับผม นี้เราเดินทางมาใกล้จะถึงพระธาตุแล้วนะครับผม จะอยู่ด้านหน้านะฮะ ก็จะถึงจุดหมายที่เราตั้งใจมาเที่ยวมากราบสักการะพระธาตุดอยตุง ณ สถานที่แห่งนี้นะครับผม เดินมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็จะถึงแล้วนะครับผมเดินมาเรื่อยๆ กรุณาถอดรองเท้า ถอดไหม เราก็ต้องถอด กรุณาถอดรองเท้า ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึง พระธาตุดอยตุงแล้วนะครับผม อันนี้จะเป็น บริเวณ ที่อยู่ข้างๆของพระธาตุดอยตุงนะครับผม บริเวณ หรือว่าทิวทัศน์ด้านข้างนะผมจะประกอบไปด้วย จะเป็นพระพุทธรูป ข้างๆพระธาตุดอยตุงนะครับผมเราจะตกแต่ง จะปลูกดอก มีต้นไม้ เพราะว่า ตรงนี้นะครับผมจะอยู่บนภูเขา ต้นไม้จะเยอะมาก มีทั้งต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่ คือมันจะ อุดมสมบูรณ์ แล้วก็เป็นธรรมชาตินะครับผม เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไป ธาตุอันนี้นะครับผม ตอนนี้เราได้มาถึง ตรงนี้ก็จะเป็นพระธาตุดอยตุง คือ แตกต่างจากที่อื่นนะครับผม ส่วนมากที่ผมเห็นมาพระธาตุเนี่ยเขาจะตั้งอยู่องค์เดียว แต่ที่นี่พระธาตุดอยตุงเขาจะ ตั้งเป็นคู่นะครับผม จะไม่ใหญ่มาก แล้วก็ไม่สูงมาก พอดีพอดีเพราะว่าสถานก่อสร้างคือจะอยู่บนดอยหรือว่าอยู่บนภูเขา ตรงนี้บริเวณตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวนะครับผม เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดู อันนี้นะฮะ จะล้อมรอบไปด้วยภูเขา แล้วก็ที่เราเห็นอยู่ไกลๆตรงนู้นนะครับ ก็จะมีบ้าน เป็นชาวเขา เป็นชนเผ่า เป็นชาวเขา ซึ่งพวกนี้เขาจะอยู่ห่างไกลกับความเจริญนะครับ อยู่แบบในป่าจริงๆเลยครับ ห่างไกลความเจริญ พวกอินเทอร์เน็ต คงไม่ได้ใช้อะครับผม <laughs> มันคงไม่มีใครมาต่อสายให้นะครับผมก็อยู่แบบ ธรรมชาติจริงๆนะครับผม นั่นโน้นนะฮะ ชาวเขาก็มีหลายชนเผ่าที่ตั้งรกรากอยู่นะครับยังมีอยู่นะครับอยู่กลางป่ากลางดอยจริงๆเลยครับ อยู่ห่างไกลความเจริญ อันนี้จะเป็นวิวบริเวณ ข้างๆพระธาตุดอยตุงนะครับผม ตอนนี้เรา ก็ได้พาเพื่อนๆ ไปชมพระธาตุดอยตุงกันแล้วนะครับผม ทีนี้ เราก็จะ กลับไปอีกที่หนึ่งที่ต่อไปนะผม เป็น ดอยช้างมูบนะครับผม ตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงพระธาตุดอยช้างมูบแล้วนะครับผม ทีนี้ผมก็จะซื้อของไปถวายเมื่อไปไหว้นะครับผมจะมี ธูปเทียนแล้วก็ดอกไม้แล้วก็ อ้อย แล้วก็กล้วยเอาไปถวายให้ช้างด้านบนนะครับผมให้เพื่อนๆ ตามผมมา ได้เลยนะครับผมจะพาไปดูพระธาตุ
ไม่เอา
ดอยช้างมูบ การะสักการะสักการะ ซื้ออ้อยไปให้เปิดหน่อยเนาะเปิดจะได้กิน
แม่น แม่นครับผม
นี่เราได้เสบียงของช้าง อ้อยแล้วก็กล้วยเป็นสิ่งที่ ช้างชอบ เราซื้อไปถวายช้างกัน ตอนนี้ นะฮะนั่น ตอนนี้ เราก็ได้เดินทางมาถึง พระธาตุดอยช้างมูบแล้วนะครับผม เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปจุดธูปแล้วก็ถวายของให้กับช้างนะฮะ จะพาเพื่อนเดินดูบริเวณรอบๆเนี่ยฮะ อันนี้คือจะเป็นบริเวณรอบๆพระธาตุดอยช้างมูบก็จะมีต้นไม้ ก็จะเป็นที่นั่งของคนที่มาเที่ยวมาพักผ่อนนะครับผมนี่ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงพระธาตุ ดอยช้างมูบแล้วนะครับผมซึ่งสถานตรงนี้จะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นสถานที่เก่าแก่ ก็อายุก็ประมาณหลายร้อยปีนะครับผม นี่ตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นก้อนหิน นี้ที่เกิดขึ้นแบบธรรมชาติไม่ได้ตกแต่ง ดูแล้วคล้ายๆสังเกตก็จะเหมือนกับช้างหมูบนะครับผม แล้วก็ด้านบนช้างจะมีพระธาตุอยู่ด้านบนหลังช้างนะครับผม ก็เลยตั้งชื่อให้ว่าพระธาตุดอยช้างมูบนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการ จุดธูปเทียนสักการะพระธาตุ แล้วก็ถวาย ผลไม้ให้กับพี่ช้างนะครับผม อันนี้ ผมซื้อมา2ชุด ของผม1ชุดแล้วก็ให้ ตากล้อง1ชุดนะครับผมเพื่อเป็นสิริและเป็นมงคลนะครับผม วางก่อนตั้งก่อนตั้งก่อนไว้ก็กัน เดี๋ยวให้ช่างเขาตั้งกล้องก่อนนะครับผมเราจะได้มา จุดธูปเทียน ไหว้พระธาตุ เดี๋ยวเราจะนำกล้วยแล้วก็ อ้อย มาถวายให้พี่ช้างนะครับผม สาธุ หลังจากที่เราจุดธูปเทียน กราบสักการะพระธาตุ ดอยช้างมูบแล้วแล้วก็ถวาย ผลไม้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆ เดินดูบริเวณรอบๆของสถานที่แห่งนี้นะครับผมอากาศที่นี่เย็นครับเย็นเย็นครับผม เย็นแบบ เย็นแบบ มีประมาณนั้นนะครับผม ด้านนี้เลยครับผมจะพาเพื่อน เดินดูบริเวณรอบๆเขาจะมีระฆังใหญ่นะฮะเอาไว้ให้ตีแล้วก็ เนี่ยฮะลองดูบริเวณรอบๆนี่เป็นสถานที่ที่ว่าเป็น ก้อนหิน คล้ายกับเป็นรูปช้าง ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับผม สำหรับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมที่สนใจอยากมาเที่ยวนะครับผมแนะนำให้เลยนะครับผม พระธาตุ ดอยช้างมูบแล้วก็พระธาตุดอยตุงนะครับผมสถานที่นี้คือเป็นสถานแบบธรรมชาติ อยู่บนเขานะครับผมการเดินทางนั้นก็ ต้องข้ามภูเขาประมาณ10 กว่าลูกก่อนจะมาถึงนะครับผม ทางคดเคี้ยวเลี้ยวลดแล้วก็ข้างๆทางนี้มีต้นไม้เล็กใหญ่แล้วก็วิวนี่สวยงามมากนะครับผมท่านใดที่สนใจก็ลองมาเที่ยวดูนะครับผมจังหวัดเชียงราย อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ตำหนักพระธาตุดอยตุงนะครับผมแล้วก็ ดอยพระธาตุช้างหมูบก็จะอยู่ใกล้ๆกันห่างกันประมาณสัก10 กว่าโลประมาณนี้นะครับผม หลังจากที่ผมช่างเทนกับพระพาเพื่อนๆมาเที่ยวสถานที่แห่งนี้พระธาตุดอยช้างมูบ ก็ถือว่าเสร็จ ภารกิจเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะ ลาท่านผู้ชม เพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับผมเดี๋ยว คอยกดติดตามเรื่อยๆนะครับผม ที่ไหนดีหรือว่ายังไงเนี่ย โปรดติดตามคลิปตอนต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ช่างเทนกอบพระ ก็กราบขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ